กรณีนี้มันไม่จบแค่คนเดียวไง มันไม่ได้จบแค่คนเดียว มันต้องมีมันต้องมีคนร่วมมันต้องมีคนโดนอีก ไอ้ไอ้คนร้ายที่ถูกแจ้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่นตายโดยเล็งเห็นผลเนี่ย ผมก็บอกมันไม่จบแค่นี้ มันจะมีอีกสองคน แต่ทีนี้มันจะมีตัวผู้โดนก่อนหรือตัวเมียโดนก่อนปรากฏว่าเฮียวันนี้ตัวเมียโดน เรื่องนี้หลังจากตัวเมียโดนแล้วเนี่ยมันจะไม่จบอยู่แค่คนนี้นะมันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งผมใบ้หวยอย่างเงี้ย แต่หนึ่งนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งเด็ก หรือเป็นหนึ่งผู้ใหญ่ ซึ่งจะเป็นหนึ่งสุดท้าย มันจะเป็นหนึ่งสุดท้ายที่จะโดน ถ้าเป็นหนึ่งเด็ก จบ ทีนี้มึงทั้งบ้านเลย มึงทั้งบ้านเลย อ่ะผมใบ้ครั้งสุดท้ายและจำคำพูดผมให้ดีมันจะมีอีกหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เด็กก็ผู้ใหญ่แต่เป็นผู้ชาย หรืออาจจะมีเบิ้ลมาเลยนะรอบนี้อาจจะมีเบิ้ลด้วยนะ คือตั๋วมันเหลืออีกใบเดียวที่มันจะต้องออก จำได้ไหมที่ผมบอกอ่ะจะต้องมีผู้หญิงกับผู้ชายแต่แม่งไม่รู้ใครจะมาก่อนวันนี้เสือกเป็นตัวเมีย สุดท้ายมันเล่นละครหลอกกันไอ้คนโง่ที่สุดก็คือใครครับไอ้คนโง่ที่สุดก็คือเจ้าของหมู่บ้านมหัศจรรย์ ไอ้นักพรตเนี่ยมันเอาลูกน้องเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังนะมาลงโพสต์ลงโพสต์ด่าดูถูกด่าดูถูกใส่กันไปใส่กันมานะเพื่อสร้างเพื่อมาปั่นกระแส เพราะว่าไอ้นักพรตมันเห็นข้อสอบมันรู้แล้วว่ายังไงคดีนี้ ไอ้เจ้าของหมู่บ้านเนี่ยพร้อมบริวารไม่รอดยังไงก็ต้องติดคุกไปประหารมันก็มาหลอกว่านี่ไงผมได้ได้ข้อสอบมาแล้วพี่เป็นไง เจ๋งไหมของผมเจ๋งไหมพี่เจ๋ง ห้าแสนพี่ คราวนี้จบเลยห้าแสนปิดหมดทุกอย่างดูดเงินก้อนสุดท้าย เพราะเขาต้องรีบใช้นักพรตต้องรีบใช้เพราะอะไรเพราะชีวิตของนักพรตเหลืออีกไม่นานแล้วเหมือนกัน เหลืออีกไม่นานแล้วเหมือนกันไม่ตายก็ติดคุก เพราะเหล่าบรรดานักโทษที่อยู่เขาบินจังหวัดนครราชสีมาก็หลายคนก็เตรียมตัวที่จะออกมา ออกมาเขาก็เช็คบิลนักพรต ไปรับเงินเขาเป็นล้านบอกจะวิ่งเต้นล้มคดี วิ่งเคลียร์คดีช่วยเหลือได้ ปรากฏว่าไปติดคุกทุกราย แต่พวกนี้อย่างว่านะไม่รู้ตัวแล้วครับว่าเวลาโดนขึ้นมาเนี่ยกูจะหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวยังไงกูก็ถูกไอ้เนี่ยไอ้นักพรตเนี่ยดูดเงินไปเรื่อยๆผมเห็นข้อสอบคุณทำแล้วแหละผมรู้ว่าคุณสอบตกอ่ะ ก็นั่นหมายความว่าคุณต้องตกม้าตายไง แล้วสุดท้ายกูก็หลอกมึงหลอกมึงหลอกมึงจนกระทั่งดูดเงินจนหมดเดี๋ยวคุณดูหนังตอนต่อไปหนังม้วนต่อไปอีเถิกจะโดนหนักกว่านี้ถ้าวันนี้นะครับถ้าวันนี้ไอ้เถิก อีเถิกบอกว่าเส้นหมอยกูเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องเลยแต่มันไปอยู่บนเทือกเขาอันไตได้อย่างไรวันนี้สาระสำคัญอยู่ตรงที่ฟังดีๆนะวันนี้ที่ผมออกมาไลฟ์สดเนี่ยสรุปสาระสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีคนโดนเพิ่มไม่เด็กก็ผู้ใหญ่หนึ่ง สองอีเถิกจะไม่ได้โดนแค่ข้อหานี้จะโดนอีกข้อหาหนึ่งที่หนักกว่านี้ วันนี้ผมสรุปสองข้อนี้